ท่านผู้ชมครับ การลงทุนในตลาดหุ้นสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูตลาดใหญ่ๆก่อนตลาดหุ้นนิวยอร์กเป็นอย่างไรบ้างท่านอาจารย์
ก็ถือว่ายังทรงๆตัวอยู่นะฮะมันมีการเรียกว่าย้ายเงินไปในตลาดอื่น
ครับ ครับ
นะฮะพวกตลาดพวกพันนะฮะ
โภคภัณฑ์เพราะที่นอกจากทองจะขึ้นราคาที่เราพยากรณ์แล้วเนี่ย
นะฮะ
ในหนังสือฤกษ์งามยมมงคลหรือปฏิทินโหราศาสตร์รายปีเนี่ยเราก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
นอกจากทองขึ้นแล้วครับโลหะอื่นๆขึ้นด้วย
แร่
พวกแร่อะไร
โลหะ
เหล็ก สังกะสีทองแดง
ทองแดง หมดนะฮะแล้วก็
นะขึ้นตลอดนะครับ
ฮะ และที่ผ่านมาก็ถูกต้องนะฮะ
ใช่นะฮะเราจะเห็นได้ว่า พวก ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหุ้นที่เป็นพวกที่ซื้อขายโภคภัณฑ์เนี่ยพวกบ้านปูหรือพวกคือเหล็กอะไรนะโอ้บอกกำไรดีมากเลยเพราะราคาขึ้นนะครับ
ครับ เออ อ่า ฮะ นี่ลักษณะของการย้ายเงิน
นะลักษณะนี้นะในตลาดหลักทรัพย์ก็เหมือนกัน
ฮะ
พอตลาดโภคภัณฑ์ดีก็ย้ายเงินไปลงทุนเพื่อให้ได้ฮะเพราะฉะนั้นตลาดสหรัฐเนี่ยแต่ตลาดหุ้นเนี่ย
ย้ายเงินฮะ
เราคาดพยากรณ์ว่าสัปดาห์นี้ไม่ค่อยขึ้นมากเพราะว่าคนเนี่ยย้ายเงินไปลงทุนในตลาดโภคภัณฑ์ตลาดสินค้าล่วงหน้า
ใช่ครับ ฮะฮะ ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่นะครับ ตลาดโตเกียวเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดโตเกียวก็ต้องถือว่ามีปัจจัยทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะที่เราก็ทราบอยู่ว่าการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะฮะ
เมื่อเดือนที่แล้วมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ที่ เรียกว่ามันก็มีปัญหาที่ถือว่าอาจจะยังไม่ลงตัวยังไม่ลงตัวเนี่ยนะ
ยังไม่ลงตัวนะครับฮะ
เราไม่ได้อ่านตามกระแสนั้นแต่หมายถึงว่าจากดวงดาวก็บ่งบอกให้รู้ว่าปัจจัยทางการเมือง
หรือต้อง ครับนะตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่า <laughs> อาการไม่ค่อยดีแล้วครับหุ้นถือว่าจะตกทีเดียวนะฮะ
มีตกได้แรงๆนะ
แรงๆด้วย ไม่ถึงขนาดลงเหวแต่ว่าก็ต้องมีระวังตัวฮะ
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูได้เนี่ยเพราะว่าในตลาด หุ้นไทยในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างผันผวนเพราะฉะนั้นกราฟวิเคราะห์รายสัปดาห์เนี่ย เราก็เลยอาทิตย์สัปดาห์นี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูเก็บเงินสดไว้นะครับแต่เราเอามาดูว่าการพยากรณ์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนหนึ่งสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหุ้นของเราเนี่ยอย่างหุ้น PBU นะครับ
ไอเน็ต
ในช่วง iNet เนี่ย PBU เนี่ยประมาณเดือนที่ผ่านมามิถุนายนช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก 70% นะครับจากราคาบาท 50-60 ตังค์ไป2 บาทกว่าหุ้น iNet ก็ขึ้นประมาณ22นะครับ หุ้นที่เราแนะนำเนี่ยถ้าสัปดาห์นี้หรือในช่วงนี้ขึ้นเยอะๆเนี่ยครับท่านก็ควรจะ ถือ เพราะจะพักตัวเราคาดการณ์ว่าจะพักตัวท่านถือเงินไว้ก่อนนะครับตอนหุ้นตกๆเนี่ยท่านค่อยๆมาซื้อ
ครับ